อากาศในบ้านป่าชนบท ยายเจิมอยู่มื้อนี้ก็สิมืดครึ้มค่ะ ฝนตก ฝนตกริน ไม้ก็เขียว เขียวใบเขียวอ่อนแล้วค่ะ สนามหญ้าก็เขียวเหมือนเดิม ยายเจิมจะพาทุกคนนั่นไปเฮ็ดอิหยังบัดติมื้อนี้ ก่อนสิไปก็เบิ่งดอกไม้ก่อน อุ้ยฝนตกรินแฮงเว้ย ดอกไม้ก็งามคือเก่าหั่นล่ะ เอามันบ่แม่นรินแฮงแล้วเด้นี่เม็ดใหญ่แล้วเด้นี่ มันก็หน้าบ้านหลังใหญ่ เจิมอยู่ยืนอยู่กระท่อมน้อยทุกคน ฝนตกริน บ้านหลังน้อยอันที่รีวิวให้ทุกคนเบิ่งอยู่เด้อค่ะ FC เพิ่นขอมาบอกว่ารีวิวบ้านหลังน้อยให้เบิ่งแหน่ มื้อนี้แดดบ่ออกยายเจิมก็เลยบ่ได้รีวิวค่ะ เดี๋ยวมื้อใดแดดออกก่อน เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ FC ที่ขอมาหั่นล่ะ ขอมาหยังยายเจิมจัดให้เบิดนั่นล่ะค่ะถ่ายทุกคนเบิ่งเบิดนั่นล่ะเท่าที่สิถ่ายได้เด้อค่ะเด้อ FC ทุกคนที่น่ารักทั่วโลก โอ้ยมื้อนี้ยายเจิมตื่นขึ้นมาก็บอกจ้อยๆไปทุกคนยายเจิมสิพาไปเบิ่งอีหยัง ไปเฮ็ดงานในอีหยังก็ไปเบิ่งนำกัน คนต้นสน นี่เขาเรียกว่าต้นสนค่ะทุกคน ต้นคริสต์มาส เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นรถไถใช่ไหมคะทุกคน อันมื้อนี้สิเฮ็ดอีหยังวะติ อันกะสิกวาดถนนค่ะ นี่ก็ถนนเส้นนี้ก็พูนยาวออกไปปากทางพุ่นล่ะค่ะ เดินออกไปก็1 กิโลเมตรยายเจิมก็เดินออกกำลังกายทุกวันค่ะ ไปกลับวันละ2 กิโลเมตร พูนยายเจิมเดี๋ยว FC ใหม่กะสิเดี๋ยวยายเจิมสิถ่ายเบิ่งอีกค่ะหม่องยายเจิมย่างไปเอาไอ้อิหยังเกาะ เอากล่องจดหมายจะมีอยู่ที่นู่นค่ะ นี่ ลมก็แห้งหน่อยหนึ่งตอนนี้เนาะ นี่นะค่ะ บริเวณบ้าน ที่ถ่ายทุกคนเห็นทุกคลิปวิดีโอนี่แหละ มาต่อรถไถนี่บอกค่ะ นี่นะคะแนวกวาดถนนค่ะ จะกวาดถนนให้ทุกคนดูนะคะ มันเป็นอย่างซี่ มันจะมีขาดเห็นบ่ทุกคน คาดคือคาดไถนาบ้านเฮาล่ะเนาะ เป็นคาด กวาดถนนให้มันเรียบสวยงามนะคะ ประเทศเพิ่นนั่นไอ้การเฮ็ดถนนนี่จะต้องสวยงามอีหลีบ่มีขลุกขลักเลยค่ะ ประเทศสวีเดนนี่ค่ะ ถึงที่เป็นบ้านเจ้าของส่วนตัวหรือว่าถนนใหญ่อีหยังนี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดดีเบิดอยู่ประเทศนี่น่ะ เขาจะอิหยังก็ เขาจะให้ความสำคัญกับถนนหนทางน่ะแหมค่ะ นี่มันจะเป็นตัวแบบนี้ ทุกคนเห็นไหมคะยายเจิ้มถ่ายให้ดูเต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวยายเจิ้มก็จะขึ้นไปนั่งเทิงรถไถพุ่นล่ะค่ะขับเองพุ่นละติพุ่นเด้ยายเจิม <laughs> ขับเองแท้ทุกคนเบิ่งมาดิเฮ้ยพระเอกดอกค่ะครับยายเจิมก็สิถ่ายเว้านัวหัวม่วนไปเด้อค่ะ ไปขึ้นขับรถไถเลยปะทุกคน ถ่ายทะเบียนรถนำก่อน อันมีเลขก็เบิ่งเอาโลดเลขอีหยังก็ได้ พุ่นเด้ยายเจิม รถไถกับรถไถก็เก่าดอกค่ะ รถไถเก่าก็ขี่ได้คือกันนั่นล่ะ คาดถนนกวาดถนนกวาดหิมะได้อยู่ ว่าสิขึ้นรถไถคือมาเว้าอยู่ยายเจิมเจ้านี่จะแม่นเนาะเพิ่นว่า ยายเจิมก็คนมักเว้า เว้าถูกแหน่บ่เว้าถูกแหน่กลับหน้ากลับหลังสไตล์ยายเจิมคือเก่าล่ะค่ะ กวาดถนนก็แล้วล่ะค่ะทุกคน ฝนก็ตกรินเห็นบ่ค่ะ ยายเจิมก็มาถ่ายอันในวิดีโอสวยๆงามๆให้ทุกคนเบิ่ง เห็นไหมคะ ดอกไม้สีเหลืองอันแหม น้ำไหลลงมาจากพุ่นนะคะ เทิงๆพุ่น ฝนก็ตกริน นี่ค่ะ กวาดมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ถนน ทางเข้าบ้าน เรียบ ค่ะ เห็นไหมคะ เจิมจะถ่ายให้เบิ่ง อันที่กวาดแล้วก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ ต้นไม้ก็เขียว กำลังปลงใบเต็มที่แล้ว ใบอ่อน ใบอ่อนสีเขียวอ่อน เดี๋ยวจักหน่อยก็สิสีเขียวแก่ นี่นะเด้อค่ะทุกคน ยายเจิมก็มาถ่ายไอ้วิดีโอให้ทุกคนเบิ่งว่า เขากวาดถนน เฮ็ดถนนเป็นจั่งใด มาค่ะทุกคน มากินข้าวกับยายเจิมวันนี้ ได้ไข่เจียว แล้วก็ซุปมะเขือค่ะ แล้วก็ผัก ข้าวกล้องคือเก่า ข้าวกล้องบ่ได้มีผสม ยังบ่ได้ไปร้านไทยซื้อข้าวขาวมาผสมจักหน่อยเลยค่ะ กินแต่ข้าวกล้องล้วนๆเลย ซื้อมาจากเมืองไทยนั่นล่ะ บ่ได้กินข้าวไอ้คุยกับทุกคนหลายมื้อแล้ว มื้อนี้มานั่งกินข้าวคุยกับทุกคนก่อนค่ะ มาค่ะ มาลงมือกินนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ยายเจิมชนบทสวีเดน มาเลยค่ะทุกคน มากินข้าวกับยายเจิมค่ะวันนี้ ซุปมะเขือ มาเลยค่ะ มาลงมือกันเลย เอาผักมาไว้ใกล้ๆ มาสิ ลองซุปมะเขือสิ แซ่บไหม แซ่บอยู่ค่ะ แต่ข้าวแข็งไปหน่อย ใส่น้ำนิดเดียว ไข่เจียว อาหารง่ายๆ แต่อร่อย บ่อร่อยแล้วเฮาก็บ่กินเนาะทุกคนเนาะ กินอาหารบ่แซ่บก็บ่อยากกินล่ะ กลิ่นหอม หอม หอมหยังก็หอมหัวแดงค่ะ ด้วยไปเลย มะเขือนี่ก็จะเป็นมะเขือที่ยายเจิมซื้อมาล่ะค่ะ เป็นมะเขือม่วง ขึ้นดังหินเลย หอมอ่ะ อิ่มแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มาคุยกันจักหน่อยค่ะ คุยกันอีหยังวะติ คุยกันว่ามื้อนี้มันอากาศหนาวค่ะ แล้วยายเจิ้มก็ไปพาทุกคนไปกวาดถนนนะคะ ขับรถกวาดถนนให้ทุกคนเบิ่งนั่นล่ะ ว่าเขากวาดถนนเขาเฮ็ดแบบใดอะนะ อากาศเดี๋ยวตอนกลางคืนนะคะ เย็น ผักยายเจิมก็เลยบ่ขึ้น ยายเจิมก็เลยมาเนี่ยทุกคน ยายเจิมมาตั้งอันนี้ปลูกใน ทุกคนเห็นบ่ มาหว่านเบี้ยผักอีตู่ไว้ข้างในบ้านค่ะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมยายเจิมชนบทสวีเดน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูแลสุขภาพกัน ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Thanks for watching. See you next video. บ๊ายบาย.